สำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนำระบบส่งเสริมการเกษตรมาใช้ในการขับเคลื่อนงาน โครงการส่งเสริมการเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน ภายใต้โครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ครั้งที่ 3 จังหวัดร้อยเอ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 เพื่อสร้างแหล่งอาหารโปรตีนสูงในครัวเรือน และสร้างรายได้ในระยะสั้น จังหวัดร้อยเอ็ดสนับสนุนงบประมาณ 2.5 ล้านบาท เกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 500 รายจาก 12 อำเภอ โดยนำระบบส่งเสริมการเกษตรทั้ง 5 องค์ประกอบมาขับเคลื่อนงานทั้ง 2 ระบบดังนี้ 1. ระบบปฏิบัติการประกอบด้วย การถ่ายทอดความรู้ เพื่อพัฒนาเจ้าหน้าที่ให้สามารถเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรต่อไปได้ การเยี่ยมเยียน โดยมีการนัดหมายกลุ่มเกษตรกร เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในการเลี้ยงจิ้งหรีด การติดตามผลการดำเนินงาน และร่วมแก้ไขปัญหาให้แก่กลุ่มเกษตรกร 2. ระบบสนับสนุน การจัดการข้อมูล โดยการคัดเลือกกลุ่มเกษตรกร จากข้อมูลแผนพัฒนาการเกษตรของแต่ละพื้นที่ การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ จังหวัดสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และปัจจัยในการเลี้ยงจิ้งหรีด และคู่มือการเลี้ยงจิ้งหรีดสำหรับเกษตรกร การสนับสนุนด้านวิชาการ โดยนำคณะเจ้าหน้าที่จากทั้ง 12 อำเภอ ไปศึกษาดูงาน การเลี้ยง การดูแล การแปรรูปจิ้งหรีด จากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ จังหวัดขอนแก่น เพื่อนำมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่พี่น้องเกษตรกร ในการดำเนินงานโครงการ และสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ การนิเทศงาน โดยมีทีมนิเทศงานทั้งระดับจังหวัดและอำเภอ ลงพื้นที่ในช่วงสถานการณ์การระบาด โดยใช้ช่องทางออนไลน์ และช่วงที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย มีการลงพื้นที่ติดตามงานอย่างต่อเนื่อง
ครับเนื่องจากในหมู่บ้านในชุมชนครับตั้งแต่ก่อนบ่เคยมีนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงจิ้งหรีดหรือว่าแหล่งทางจังหวัดพร้อมกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอครับได้เห็นความสำคัญได้ร่วมกันเป็นกลุ่มจัดเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับเหลือจากไว้กินแล้วก็ไว้ขายการขายหรือว่าการตลาดกลุ่มก็เพิ่งได้ดำเนินการมาแล้วปีกว่านะครับแต่ว่าก็เฮ็ดต่อเนื่องนะครับเนื่องจากครับผมก็มีความยินดีนะครับที่เห็นสมาชิกในกลุ่มมีความสามัคคีแล้วก็ให้ความสำคัญในการเลี้ยงจิ้งหรีดครับถือว่าเป็นรายได้สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้กับครัวเรือนให้แก่สมาชิกดีๆต่อไป
ก่อนหน้านี้เนาะค่ะกับหมู่บ้านของเฮาก็เป็นเกษตรกรนอกเหนือจากนั้นเนาะค่ะก็มีการทำธูปเพื่อขาย แล้วก็มีการเฮ็ดปุ๋ยเนาะค่ะก็มีกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มปุ๋ยชีวภาพ แต่ว่าหลังจากเฮาได้โครงการนี้มาค่ะเพิ่นก็มีการจัดอบรม เพิ่นก็มีแมงจิ้งหรีดกับแมงสะดิ้งเนาะค่ะเป็นสองแมงมาให้ก็รู้สึกว่าดีเนาะค่ะที่มีโครงการนี้จากบ่เคยนึกเคยฝันว่าสิพากันเลี้ยงได้เนาะค่ะก็ดีใจทุกคนเนาะค่ะสมาชิกเฮาแลกเปลี่ยนกันในสมาชิกเนาะค่ะก็มีจังยกตัวอย่างพอบุญเย็นศรีราชเล่าท่านอายุ80กว่าปีเนาะค่ะในสมาชิกนั้นเขาก็สามารถเลี้ยงได้เนาะค่ะดีใจเนาะค่ะที่ในอำเภอจตุรพักตร์พิมานในหมู่บ้านงูเหลือมของเฮาได้เป็นหนึ่งในอำเภอจตุที่ได้โครงการนี้มาเนาะค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ
ในบทบาทหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอ ซึ่งเราในฐานะที่เป็นเกษตรตำบล ก็จะทราบความต้องการของเกษตรกร เราคัดเลือกจากหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งที่สุด ถ้าเราทำสำเร็จมันก็จะเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบให้กับหมู่บ้านอื่นๆได้ สามารถเลี้ยงจิ้งหรีดได้ มีอาหารโปรตีนบริโภคในครัวเรือน แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเพื่อนบ้าน ถ้าเหลือกินแล้วก็เราค่อยเอาไปขายให้กับคนในชุมชน พอเราไปอบรมศึกษาดูงานมาแล้ว เราก็ขอไข่จิ้งหรีดจากเจ้าหน้าที่เอามาทดลองเลี้ยงดูก่อน ก่อนที่จะมาสอนหรือว่าถ่ายทอดให้กับเกษตรกร การที่เรามาเลี้ยงมาดูแลรักษาเราจะรู้เลยว่าปัญหาอุปสรรคในการเลี้ยงจิ้งหรีดมันมีอะไรบ้าง แล้วเวลาที่กลุ่มมีปัญหาเราก็จะปรึกษากัน ถึงแม้มันจะเป็นรายได้ที่ไม่เยอะไม่มาก แต่มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราสามารถทำได้ แล้วเกษตรกรก็สามารถทำได้ คือเรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ผลสำเร็จของโครงการ จังหวัดร้อยเอ็ดมีกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงจิ้งหรีดเพิ่มขึ้น 20 กลุ่ม มีแหล่งอาหารโปรตีนสูง ลดรายจ่ายในครัวเรือน 300-800 บาทต่อเดือน มีรายได้เสริมต่อครัวเรือนเพิ่มขึ้น 500 บาทต่อเดือน เกษตรกรสูงวัยมีอาชีพเสริม เห็นคุณค่าของตนเอง มีรายได้ที่มั่นคง ขยายผลแบ่งปันเกิดความยั่งยืนในอาชีพ ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ คือสร้างแหล่งอาหาร สร้างรายได้ ด้วยแมลงเศรษฐกิจตามระบบส่งเสริมการเกษตร 101
กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดบ้านงูเหลือมสร้างแหล่งอาหาร สร้างรายได้ ด้วยแรงเศรษฐกิจ